สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการกฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ความรักเพียรละ คำสอนโดยหลวงปู่ชาสุภัทโท กาโมคะโอคะคือกาม จมอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะที่มันจมอยู่คือมันดูแต่ข้างนอกไม่ดูข้างในไม่ดูตัวของเรานี้ แต่เราชอบดูคนอื่น คนอื่นเห็นหมดแล้วแต่ตัวเราเองไม่ชอบดูกัน มันจึงไม่เห็น มันไม่ใช่เป็นของยากลำบากอะไร แต่เราไม่พยายามที่สุดในตรงนี้ ยกตัวอย่าง มองดูสีกาสวยๆเป็นอย่างไรล่ะ พอมองเห็นหน้ามันมองเห็นหมดทุกอย่างเห็นไหม ดูในใจนี้ก็ได้ เห็นสภาพของผู้หญิงเป็นอย่างไรเห็นแล้วพอตานอกมองเห็นตาในเห็นหมดทุกแห่งทำไมมันเร็วอย่างนั้นคือมันจมอยู่ในน้ำมันจมอยู่ มันวินิจฉัยอยู่ มันวิจัยอยู่ มันติดอยู่ในนั้น เพราะว่าเราเป็นทาสของมัน เหมือนเราเป็นทาสของคนหนึ่งคนนั้นมีอำนาจมากกว่าเรา ชี้ให้เราต้องวิ่งก็ต้องวิ่ง ให้นั่งก็ต้องนั่งให้เดินก็ต้องเดินเพราะอะไร เราฝืนไม่ได้เพราะเราเป็นทาสเขา เราเป็นทาสของกามนี้ก็เช่นกัน จะเขี่ยอย่างไรมันก็ไม่ออก ยิ่งให้คนอื่นเขี่ยก็ยิ่งร้ายเราต้องเขี่ยของเราด้วยตัวเราเองดังนั้นการปฏิบัติธรรมะนี้เรื่องที่มันจะพ้นทุกข์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงมอบให้เรานี้เองพูดง่ายๆอย่างพระนิพพานนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ชัดแจ้ง ทำไมไม่อธิบายธรรมะให้ละเอียดแยบคายเกี่ยวกับเรื่องนิพพานท่านบอกว่า ให้ปฏิบัติรู้เฉพาะตัวเท่านั้นนั่นแหละ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นก็ควรจะชี้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่หรือ พระพุทธองค์ท่านปฏิบัติมาเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าหลายอสงไขย ก็เพื่อท่านจะได้โปรดสัตว์นั่นเอง ทำไมท่านไม่ชี้พระนิพพานให้รู้จักกันให้มันไปกัน บางคนก็คิดอย่างนั้น ถ้าพระพุทธองค์รู้จริงก็บอกจริงๆสิจะปกปิดอำพรางไว้ทำไมไอ้ความเป็นจริงคิดเช่นนี้มันผิดคือเราจะเห็นอย่างนั้นไม่ได้มันจะเห็นเพราะว่าการประพฤติเพราะการปฏิบัติท่านเพียงแต่จะแนะแนวทางพอให้เกิดปัญญาเท่านั้นบอกแต่ว่าให้ปฏิบัติเองให้กระทำเอง ผู้บรรลุก็เห็นได้เอง แต่ว่าแนวทางที่ท่านแนะไปมันก็ขัดใจเราอยู่แล้วให้มักน้อยให้สันโดษ ให้อย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ยังไม่ชอบอยู่แล้วเลยบอกไปว่าให้ท่านชี้นิพพาน ชี้ทางไปนิพพานให้คนที่งอมืองอเท้าไปก็ได้ อย่างตัวปัญญาก็เหมือนกัน ท่านจะเอาตัวปัญญานี้ชี้กันให้เกิดปัญญา เอาปัญญาให้กันไม่ได้หรอก แต่ท่านก็แนะแนวทางที่จะให้เกิดปัญญานี้ได้ แต่จะเกิดปัญญามากหรือน้อยนั้น แล้วแต่กรณี พูดถึงบุญวาสนาบารมี ความรู้ความเห็นมันต่างกันเช่น พูดถึงวัตถุอันหนึ่ง อย่างรูปสิงอยู่หน้าโบสถ์เรานี้ ต่างคนต่างดูดูตัวเดียวกันก็ไม่เหมือนกัน คนนี้ว่าแหมสวย คนนั้นว่าไม่สวย ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ สวยไม่สวยเท่านี้เราก็รู้จักว่ามันเป็นอย่างไร ฉะนั้นผู้ที่บรรลุธรรมะช้ากว่ากันเร็วกว่ากันมันมีอยู่ พระพุทธองค์และสาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน ที่ท่านประพฤติปฏิบัติมานั้น ความจริงท่านทำด้วยตัวตนเอง แต่ว่าทำด้วยตนเองนั้นก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์บอกอุบายให้เกิดปัญญา ท่านไม่สามารถเอาปัญญาให้กันได้ท่านสามารถแต่จะให้ความรู้เป็นบ่อกเกิดของปัญญาเท่านั้น ทีนี้เมื่อเราจะฟังธรรมะฟังมันจนหมดสงสัยมันก็ไม่หมดหรอกความสงสัยมันไม่หมดด้วยการฟังหรือการคิด เราต้องเอาไปฟอกใหม่ ฟอกใหม่คือปฏิบัติใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะพูดความจริงมาสักเท่าไหร่ก็ตามเถอะ เราก็ไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริงนั้น ถ้ารู้ก็สักแต่ว่าคาดคะเนหรือประมาณเอาเท่านั้น แต่ถึงไม่บรรลุธรรมะในขณะที่ฟังอยู่นั้น ก็ตัวจิตมันสร้างตัวมันขึ้นได้ ก็เหมือนกันในครั้งพุทธกาล นั่งฟังธรรมะ บรรลุธรรมะถึงขั้นที่สุดในขณะที่ฟังอยู่ก็มี แต่ว่าเมื่อฟังอยู่ มันรู้อุบายเร็วคล้ายๆกับลูกโป่ง ลูกโป่งนั่นแหละเขาสูบลมเข้ามันพองตัวอยู่ไอ้ลมที่มันอยู่ในลูกโป่งนั้นมันมีพลังที่จะดันออกมา มันพยายามที่จะออกแต่มันไม่มีรู พอเอาเข็มหมุดไปทิ่มแทงสักนิดเดียวเท่านั้น ลมก็จะฟี่ออกมาโดยเร็ว อันนี้ก็ฉันนั้น วิสัยของสาวกที่ฟังธรรมะบรรลุธรรมะในอาสนะที่นั่งนั้นก็เหมือนกันไม่มีอะไรสัมผัสมันดันอยู่เหมือนลูกโป่งที่มันทึบอยู่คือมันมีอะไรบังอยู่นิดเดียวมันไม่ออก พอได้ฟังธรรมะถูกจริตเข้าเท่านั้น ก็เกิดปัญญาปุ๊บขึ้นมาทันที ล่วงรู้ในเวลานั้นปล่อยวางในเวลานั้น ท่านก็บรรลุธรรมะอย่างแท้จริงได้ มันเป็นเสียอย่างนั้น มันง่ายก็เพราะว่าพลิกกลับเท่านั้นนั่นแหละมันเปลี่ยน หรือมันพลิกออกมาจากความเห็นอย่างนั้นมาเป็นความเห็นอย่างนี้ จะว่าไกลมันก็ไกลจะว่าใกล้มันก็ใกล้ อันนี้เป็นของทำเอาเอง พระพุทธเจ้าให้อุบายที่จะทำให้เกิดปัญญา ครูบาอาจารย์เราทุกวันนี้เหมือนกันฉันนั้น ท่านเทศให้เราได้ฟังเอาความจริงพูดให้ฟังกันแต่เราก็เอาความจริงนั้นไปไม่ได้เพราะอะไรมันมีเยื่ออะไรมาปิดบังอยู่ นี่จะหมายว่ามันจมก็ได้มันจมอยู่ในน้ำ กาโมคะโอคะคือกามภโวคะโอคะคือภพ ภพที่เกิดกามทั้งหลายก็อยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์ ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในกามแน่นดังนั้น ผู้ปฏิบัติบางทีก็เบื่อเอื้อมระอาเบื่อในการปฏิบัติขี้เกียจ ไม่ต้องดูอื่นไกลหรอกอย่างเราฟังธรรมะกันนี้ไม่ค่อยจะจำอยู่ในใจกัน แต่ว่าถูกคนอื่นเขาด่าถึงวันจะออกพรรษาแล้วมันก็ยังไม่ลืม อีกพรรษาหนึ่งมันก็ยังไม่ลืมชั่วชีวิตนี้ก็ยังไม่ลืมถ้ามันเข้าถึงใจจริงๆแล้ว แต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้มักน้อยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำไมไม่อยากจะเอาเข้าไปในไว้ในใจนั้นทำไมมันถึงลืมกันมาตั้งแต่นานแล้วไม่ต้องพูดถึงอะไรมากหรอกข้อวัดเรานี้เองอย่างเราตั้งข้อวัดว่าก่อนฉันกันหรือฉันเสร็จแล้วเก็บบาตรอย่าไปคุยกันนะเท่านี้มันก็ยังไม่ค่อยจะได้ แต่รู้ด้วยว่าการคุยกันนั้นมันดีอะไรไหม มันตกอยู่ในกามทั้งนั้นแหละ คุยไปคุยมาก็ขัดแย้งกันแล้วก็ทะเลาะกันขัดใจกันเท่านั้น ไม่มีเรื่องอะไรมากหรอก เท่านี้มิใช่เป็นของละเอียดเป็นของหยาบๆอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะเอานะคนเนี่ยว่าอยากจะบรรลุธรรมะ แต่จะเดินไปทางนั้นไม่ค่อยจะเดินมาตามทางนี้มันเป็นไปเสียอย่างนั้น ข้อวัดทุกอย่างทุกประการนี้มันเป็นอุบายให้เข้าไปเห็นธรรมะทั้งนั้น แต่เราไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยประพฤติปฏิบัติให้มันเดินไปตรงนั้น การปฏิบัติอย่างจริงจังนี้ คำว่าอย่างจริงจัง ไม่ใช่ลงแรงอะไรมากคือตั้งใจให้มั่นมีพลังของจิตขึ้นเท่านั้น ให้พยายามมีความรู้ทุกอย่างที่มันเป็นมา ที่มันจะจมอยู่ในกาม ที่มันเป็นข้าศึกเท่านี้ก็ยังไม่ค่อยจะได้ทุกปีจวนจะออกพรรษาก็ยิ่งเป็นนะ คือมันเดินไม่ไหว มันเดินไปสุดขีดของมันแล้ว จวนจะออกพรรษาเท่าไหร่ยิ่งเลอะ เรียกว่า ไม่มีต้นไม่มีปลายมันไม่สม่ำเสมอ พูดทุกปีทำไม่ค่อยจะได้ ตั้งข้อวัดปุ๊บไม่ถึงปีเลยเสียแล้ว จวนจะออกพรรษาก็เอาแล้วเกิดคุยกันเกิดอะไรต่อมีอะไรอารมณ์ต่างๆหลายอย่างเลอะ ชอบจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าผู้ปฏิบัติจะให้ดีนะ ท่านจะต้องรู้มันว่าอันนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้น นี่เป็นเพราะว่ามันมองไม่เห็นโทษ มาบวชในพระพุทธศาสนา ก็อยู่กันอย่างนี้ไม่มีอะไรมากเวลาเราสึกออกไปแล้วไปรบอย่างนี้ยังชอบ อยากจะไปกันจริงๆอันตรายมันใกล้เหลือเกิน ก็ยังยอมอย่างนั้น ทำไมมันถึงไม่เห็นนะ จะตายเพราะลูกกระสุนเขาน่ะยอมไป แต่จะตายเพื่อที่จะสร้างคุณงามความดีไม่ยอมดูแค่นี้ก็พอแล้ว ก็เพราะว่าเราเป็นทาสมันนั่นเองไม่ใช่อื่นหรอกเราดูเท่านี้ก็รู้จักเพราะว่าเราไม่เห็นโทษมัน มันไม่เห็นโทษอันนี้ก็น่าอัศจรรย์เหมือนกันนะมันน่าจะเห็นแต่ยังไม่เห็นถ้ายังไม่เห็นอย่างนั้นก็ออกไม่ได้มันก็เวียนไปในวัฏฏะจนได้นี่มันเป็นซะอย่างนี้ ไม่พูดอย่างอื่นพูดถึงสิ่งใกล้ๆนี่แหละก็รู้จักแล้ว ถ้าเราพูดถึงเกิดมาทำไมมนุษย์นี้ มันก็คงจะตอบปัญหาได้ยากเพราะมันยังไม่เห็นนั่นเองมันตกอยู่ในกาม ตกอยู่ในภพ ภพก็คือที่เกิด มันเป็นที่เกิดของเรา พูดกันง่ายๆที่เกิดของสัตว์ทุกวันนี้คืออะไร ภพนั้นสำหรับก่อชาติมันจะไปเกิดในภพนั้นนะที่ไหนก็ช่างมันเป็นภพ อย่างเช่นต้นไม้ในสวนของเรา มีต้นลำไยที่เราชอบอย่างนี้นั่นแหละคือภพอันหนึ่ง ถ้าเราไม่รู้จักมันด้วยปัญญามันเป็นภพอย่างไรล่ะ คือเราจะมีสวนลำไยอยู่สัก100 ต้น1,000 ต้นก็ช่างเถอะ ขอให้ถือว่าบริเวณนี้เป็นต้นไม้ของเราทั้งนั้น แล้วมันจะไปเกิดเป็นตัวด้วงอยู่ทุกๆต้น เจาะอยู่ในนั้นแต่ตัวใหญ่มันนอนอยู่ในบ้าน แต่แขนงของมันไปเจาะต้นไม้อยู่ ทำไมถึงจะรู้จักว่ามันเป็นภพ มันเป็นภพที่เกิดคำว่าภพก็เพราะอุปาทานว่าอันนี้ต้นไม้ของเราสวนของเรา งั้นถ้ามีคนเอามีดไปสับต้นลำไยเสียให้ตาย เจ้าของอยู่บ้านตายเดือดร้อน จะต้องไปต่อว่ากันจะต้องไปทะเลาะกันจะต้องไปฆ่าไปแกงกันอีก ไอ้ที่มันไปทะเลาะกันน่ะ มันไปเกิดตรงนั้นนั่นแหละ ภพคือต้นไม้ที่อุปทานยึดมั่นว่าอันนี้สวนเราอันนี้ต้นไม้ของเรา จะไปเกิดที่ว่ามันเป็นของของเราจะไปเกิดที่ภพอันนั้น อย่างปลูกลำไยหรือปลูกทุเรียนสักพันต้นก็ดี ให้เขาไปสับเถอะ ต้นใดต้นหนึ่งในสวนนั้นมันถูกเราทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าอะไรมันไปเกิดตรงนั้นอยู่ตรงนั้น มันไปเกิดเมื่อเรารู้จักรู้เพราะความไม่รู้รู้จักเขาไปตัดลำไยของเราแต่ไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่ต้นลำไยของเรา เรียกว่ารู้ด้วยความไม่รู้ มันก็ต้องเกิดในภพนั่นสิ วัฏฏะนี้มันจะเกิดโดยวิธีอันนี้คือมันติดภพอันนั้นอยู่มันอาศัยภพนั้นอยู่มันจะพลอยไปดีใจในที่นั้นนี่ก็คือความเกิด มันจะพลอยไปเสียใจในที่นั้น นี่คือความเกิด นี่มันวางยังไม่ได้มันเป็นตัววัฏฏะทั้งนั้นนั่นแหละสังสาระทุกขังทุกขังในสงสาร มันก็เป็นไปตามวัฏฏะอันนี้ให้ไปคิดให้ไปพิจารณาดู อะไรที่เราจะยึดว่านั่นเรานั่นของเรานั่นแหละเป็นภพทั้งนั้นเห็นง่ายๆภพนั้นมีไว้เพื่อจะเกิดอุปาทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอะไรก็อย่าให้มันมี ให้มันมีแต่อย่าให้มันมีให้รู้จักว่ามีหรือไม่มีนั้นมันเป็นอย่างไร ให้รู้เรื่องตามความเป็นจริงของมันอย่าให้มันเกิดทุกข์ ภพที่เราเกิดมานี้น่ะมันอยากไปเกิดอีกใช่ไหม พระเณรเราทุกคนเคยเกิดมาจากไหนล่ะ ที่ไหนที่เราเกิดมาเคยรู้ไหม เราอยากจะเข้าไปอีกใช่ไหม ตรงนั้นน่ะ นี่ดูสิ ทุกคนเตรียมตัวทั้งนั้น มันเกิดมาจากตรงไหนมันก็จะเข้าไปตรงนั้นนั่นแหละ จวนจะออกพรรษาแล้วมันก็เตรียมตัวที่จะไปเกิดตรงนั้น อย่างนั้นมันน่าจะเห็นมันน่าจะรู้นะว่าถ้าไปเกิดตรงนั้นมันจะเป็นอย่างไร ตัวขณะนี้ไปอยู่ในท้องของคน มันจะอยู่ยากลำบากแค่ไหน ดูสิให้เราอยู่ในกุฏิสักวันหนึ่งก็พอแล้ว ปิดประตูหน้าต่างไว้ก็อึดอัดเต็มทีแล้วจะไปอยู่ในนั้นสัก10 เดือน9 เดือน ลองคิดดูสิ อย่างนั้นก็ยังไม่เห็นโทษของมันว่าเราอยู่ยังไง ว่าชาติมันเป็นทุกข์อย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง ยังอยากจะดันเข้าไปอยู่ในนั้นอีกหรือทำไม มันน่าจะเห็นแต่ว่ามันไม่เห็น ทำไมมันไม่เห็น มันไปคาอะไรอยู่ มันไปติดอะไรอยู่นะ ไปวิจัยเอาเองสิก็เพราะว่ามันมีภพมีชาติที่มันเกิด ไปดูรูปเด็กที่อยู่ในศาลานั่นสิเห็นไหมใครกลัวไหมไม่มีใครกลัวหรอกเห็นเด็กที่มันนอนอยู่ในท้องมันก็เป็นอย่างนั้นนั้นทั้งนั้น เราก็อยากจะสร้างมันขึ้นอีกให้มันเป็นอยู่ตัวเราก็อยากจะไปนอนแช่อยู่ในนั้นอีก แช่อยู่อย่างนั้น ทำไมไม่เห็นโทษมันไม่เห็นประโยชน์มัน ดูสินั่นคือภพ มันอยู่นั่นแหละ มันเวียนอยู่นั่นแหละ นี่พระพุทธองค์ท่านให้พิจารณากันตรงนี้ พิจารณาดูเอาเถอะแต่ว่าดูไปดูมาก็ยังไม่เห็น มันยังเตรียมตัวจะไปอยู่ทุกคนนั่นแหละ รู้อยู่ว่าไอ้ตรงนั้นมันไม่ค่อยสบายแต่มันก็อยากจะเอาศีรษะโผล่เข้าไปอยู่ตรงนั้นยื่นคอเข้าไปหาบ่วงนั้นอีกทั้งที่รู้ว่าบ่วงนี้ถ้าหากยื่นคอเข้าไปถูกบ่วงมันจะลำบาก ก็รู้อยู่แต่ก็อยากจะยื่นคอเข้าไปในบ่วงนั้นอีก ทำไมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น อันนี้มันเป็นเรื่องปัญญาทั้งนั้น เรื่องเราจะพิจารณา บางคนเมื่อเทศอย่างนี้ก็ว่าถ้าอย่างนั้นก็บวชกันหมดนะสิ จะไม่มีโลกกันหรือ โลกเราจะอยู่ได้อย่างไรไม่มีใครบวชหมด ไม่มีใครบวชโลกนี้มันก็อยู่ได้เพราะคนหลงอย่างนี้ เรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเท่าไรหรอก เราก็บวชมาเข้าวัดมาตั้งแต่อายุ9 ขวบเลย พยายามมันอยู่อย่างนี้แต่ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสมัยก่อน มารู้เมื่อเป็นพระนี่แหละ พอบวชมาแล้วโอ้โห มันกลัวทั้งนั้นนั่นแหละมันคล้ายๆว่าเห็นกามที่เขาอยู่น่ะไม่เห็นความสนุกกับเขา แต่เห็นความทุกข์มากกว่า มันคล้ายๆกับกล้วยน้ำว้าลูกหนึ่งเราไปทานมันมันก็หวานดีอยู่หรอก มันมีรสหวานก็รู้อยู่แต่เวลานี้รู้อยู่ว่าเขาเอายาพิษไปฝังไว้ในกล้วยลูกนั้น แม้จะรู้อยู่ว่ามันหวานเท่าไหร่ ก็ช่างถ้ากินไปแล้วมันจะตายใช่ไหมความเห็นมันเป็นเช่นนั้นทุกทีว่าจะกินก็เห็นยาพิษฝังอยู่ในนั้นทุกทีนั่นแหละ มันก็เลยถอนออกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีอายุพรรษามากขนาดนี้แล้ว ถ้าเรามามองเห็นแล้วมันไม่น่ากินเลย บางคนก็ไม่เห็นบางคนก็เห็นอยู่ แต่อยากไปทดสอบทดลองยาพิษ ไอ้ฝ่ามือมันมีแผลอย่าไปแตะของมีพิษนะมันซึมซาบเข้ามาได้ สมัยก่อน เราก็เคยคิดเหมือนกันว่า เมื่ออายุพรรษาได้ 5-6 พรรษานึกถึงพระพุทธเจ้า ปฏิบัติ 5-6 พรรษาก็ปฏิบัติได้แล้วแต่เรามันห่วงโลก มันอยากจะกลับไปอีกแหละ จะไปสร้างโลกสักพักหนึ่งจะดีกระมังมันจะได้รู้เรื่องอะไรต่อมีอะไรดี พระพุทธองค์ท่านก็ยังมีราหุล ไอเรามันจะเกินไปละมังก็นั่งภาวนาไปเรื่อยๆก็เลยเกิดความรู้ขึ้นมา ดีเหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าองค์นี้ น่ากลัวจะไม่เหมือนองค์ก่อน นี่ มันต่อต้านกันเรื่อยมามันเป็นเสียอย่างนั้นตั้งแต่ 6-7 พรรษาถึง 20 พรรษานี้มันรบกันขนาดหนักเดี๋ยวนี้มันจะหมดกระสุนแล้วยิงมานานกลัวพระเณรที่นี่มีกระสุนมากๆอยากจะไปยิงกันอยู่นะ ถ้าหากว่ามันอยากก็คิดให้มันดีเสียก่อน ไอ้เรื่องของกามทั้งหลายนี่นะมันออกได้ยากมันยากที่จะเห็นที่มันจะเห็นได้มันก็มีอุบายของมันอยู่ เราว่ามันไม่แปลกอะไรกันเท่าไหร่กับเราฉันเนื้อเนื้อมันยัดเข้าไปในซีกฟันของเรา แหมมันปวดมันเจ็บฉันข้าวยังไม่เสร็จแต่ก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มมันออกมา เนื้อมันหลุดออกไปจากฟันเราก็สบายไปพักหนึ่ง แล้วก็ไม่อยากฉันเนื้ออีก แต่พอเห็นเนื้อมาก็ฉันอีกแล้วก็ไปอุดอีกอุดอีกก็เอาไม้ไปจิ้มออกอีกมันก็สบายสักนิดหนึ่งอีกเท่านั้นแหละเรื่องของกามไม่ใช่อื่นหรอกเท่านี้ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ไอ้เนื้อมันอุดที่ซี่ฟันมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ทุรนทุรายเอาไม้จิ้มออกก็สบายไปสักพักหนึ่ง ไม่มากไปกว่านี้อันนี้ก็เหมือนกันอึดอัดเอามันออกมาสักนิดหนึ่งเท่านั้นนั่นแหละ ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไร อันนี้ไม่มีใครสั่งสอนเราหรอก เราคิดของเราไปพิจารณาไปเรื่อยๆเรานั่งภาวนาอยู่ก็เห็นว่าไอ้เรื่องของกามนี้คล้ายๆกับ รังมดแดงใหญ่ๆเราเอาไม้ไปแย่ ยิ่งแย่มันก็ยิ่งหล่นมาใส่ มดมันก็หล่นมาใส่ตัวใส่หน้าใส่ตาแสบหูแสบตา นั่นก็ยังไม่เห็นโทษมัน มันน่าจะเห็นโทษมันนะ แต่ว่ามันไม่เหลือวิสัยของมนุษย์น่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้าได้ความว่า อะไรที่เราเห็นโทษมันดีขนาดไหนก็ช่างมันเถอะมันเสียหายอะไรเราก็ยังไม่เห็นโทษมัน มันก็ดีทั้งนั้นทุกอย่างให้เข้าใจว่าถ้าเราไม่เห็นโทษในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เห็นไหมล่ะ ถึงจะน่ารังเกียจขนาดไหนมันก็ดี งานชนิดนี้เป็นงานที่สกปรกแต่ก็ไม่ต้องจ้างคนเขาก็สมัครทำงาน งานอย่างอื่นเขาให้วันละ 20-30 บาทก็ไม่เอา งานนี้ ไม่ต้องจ้างเลยยอมมาเป็นทาสเอง ไม่ใช่ว่าเป็นงานสะอาดเสียด้วยงานสกปรกทำไมมันชอบทำกัน นี่จะว่ามันมีปัญญากันได้อย่างไร คนเรานี้ เอาไปคิดกันดูนะ เห็นไหมสุนัขนี้เห็นสุนัขที่อยู่ในวัดเราไหม มันมีเป็นฝูงๆมันกัดกันบางตัวขาขาดเลย อีกสักเดือนหนึ่งก็ไม่ได้โอกาสสักทีหนึ่งพอเข้าไปตัวที่มันมีกำลังมากก็ตะครุบเกือบตายออกมานะ เขาวิ่งเป็นฝูงก็ยังจะตามไปอีก กำลังมันน้อยก็นึกว่าจะได้กับเขาสักทีหนึ่งเขากัดเสียแล้ว ในฤดูฝนนี้คงยังไม่มีโอกาสจะได้กับเขาสักทีก็ได้นะ เห็นแต่อยู่ตามวัดเห็นไหมชั้นใดก็ฉันนั้นไอ้สุนัขมันก็วิ่งตามกันเป็นฝูงๆน่ะถ้าเป็นคนมันก็ร้องเพลงเลยนะ ถ้าไปคิดเป็นเรื่องสนุกสนานมันร้องเพลงเลยมันมีอะไรชักจูงใจมันหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่อง มันไปตามอารมณ์ไม่รู้เรื่อง เราคิดให้มันดี ถ้าอยากปฏิบัติแล้วควรรู้จักอารมณ์ภายใน อย่างพวกพระเณรเราเนี่ยญาติโยมเราทุกคนใครควรจะเข้าไปใกล้ชิดไหม ไปกับคนพูดมากก็ชวนเราพูดมากๆของเรามันมีเยอะเสียแล้วอย่างนั้นก็เยอะ เอามารวมกันเข้ามันก็ระเบิดเท่านั้นชอบไปหาคนคุยมากๆคุยเรื่องเลอะเทอะไปนั่งฟังคุยกันสนุกสนาน มันก็ชอบไปอย่างนี้ ถ้าพูดถึงธรรมะพูดถึงเรื่องข้อวัดปฏิบัตินี้แล้วไม่ค่อยได้ยิน ที่ไปเทศก็เหมือนกันพอขึ้นนะโมตัสสะภะคะวะโตเท่านั้น ง่วงแล้วทั้งนั้นไม่ยอมรับมันเลยตายพอถึงเอวังก็ลืมตาขึ้นมาอีก เกิดขึ้นมาอีก เทศทุกทีง่วงทุกทีหลับทุกที มันจะเอาอะไรไปได้ เราเป็นนักปฏิบัติฟังเทศครูบาอาจารย์ พอออกจากที่นั่งไปนะ ใจมันใหญ่ใจมันสูง มันรู้จักอะไรขึ้น 6-7 วัน ท่านก็เทศให้ฟัง เพิ่มกำลังขึ้นเรื่อยๆ เรามีโอกาสเท่านี้บวชนี้มีโอกาสในเวลานี้เท่านั้นนะ ให้มาดูงานดูการว่าเราจะเอายังไงอายุ20 กว่าๆแล้วนี่ มันบรรลุนิติภาวะ ต่อไปนี้เราจะเดินทางไหน มายืนอยู่ตรงนี้ ตรงกับโลกพระศาสนานี้มันจะเอาอย่างไรกัน จะไปทางโลกก็ได้จะไปทางธรรมะก็ได้ ตรงนี้มันเป็นที่ตัดสินใจแล้ว เอาอย่างไรก็เอาตรงนี้ตรงที่เราวิพากษ์วิจารณ์นี้ ถ้ามันจะหลุดมันก็จะหลุดในตรงนี้นั่นแหละ ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ